นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัตโตสีเลนะสัมปันโน ยะโสโภคะสนัมปิโต ยังยังปะเดสัง ภาชติ ตัทธะ ตัทเทวะปูชิโตตีติ โอกาสต่อแต่นี้ไป จะได้แสดงธรรมกถาพรรณนาสัตถุธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ เพื่อพุทธบริษัทผู้สนใจในการสดับ จะได้ถือปฏิบัติสืบต่อไป โดยสมควรแก่กาลเวลา ขออนุโมทนา สลากภัต สลากภัตทาน ของท่าน พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ซึ่งได้มาร่วมกายและจิต จัดมาถวาย พระภิกษุสามเณร ในวันนี้ การถวายวัตถุสิ่งของ แด่พระภิกษุสามเณร ของคนหมู่มากซึ่งเจ้าของวัตถุทานมีคนมาก และต้องจัดหามาเองตามลำพังศรัทธานั้นๆวัตถุทาน ย่อมไม่ เหมือนกัน มากบ้างน้อยบ้างละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างแต่ข้อนี้ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ใจ คือ ของดีประณีตแต่ใจไม่ศรัทธาเลื่อมใสผลที่ได้ก็น้อย ของไม่ปราณีตแต่ใจเลื่อมใสศรัทธาผลที่ได้ก็มาก เพราะของไม่เหมือนกันจึงมีประเพณีจับสลาก เขาเรียกว่าสลากภัตนั่นเอง คือถวายให้พระภิกษุสามเณร จับสลากบ้าง ให้ท่านผู้เป็นเจ้าของไทยธรรมจับบ้าง แล้วแต่ธรรมเนียมของวัดนั้นๆจะกระทำกัน อันหนึ่ง การถวาย สลากภัตนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจ ถวายเป็นสงฆ์ เพราะจะได้ผลอานิสงส์มากมาย ถ้ามุ่งเฉพาะเจาะจง เฉพาะภิกษุสามเณรรูปใดรูปหนึ่งโดยเฉพาะจะมีอานิสงส์น้อย เพราะฉะนั้นพระภิกษุสามเณรรูปเดียวไม่สามารถรักษาศาสนาไว้ได้ สงฆ์คือพระภิกษุตั้งแต่4รูปขึ้นไป จึงจะรักษาพระศาสนาไว้ได้ นี้เรียกว่าสงฆ์อีกสงฆ์อีกอย่างหนึ่งคืออริยสงฆ์ต้องสำเร็จพระโสดาบัน ขึ้นไปจึงจะเรียกว่าสงฆ์เหมือนกัน ฉะนั้น เมื่อภิกษุรูปใด จับสลากถูกของท่าน ท่านอย่าดีใจอย่าเสียใจเพราะจะทำให้ผลทานน้อยลงไป พระบรมศาสดา ผู้ นายกของ โลก ทรงมุ่งให้ทายก คือผู้ถวายทานได้รับผลอานิสงส์มากจึงทรงยกย่องสงฆ์และตรัสให้ถวายแก่สงฆ์ ดังนั้น ดังมีกระครั้งหนึ่งกาลครั้งหนึ่งพระนางมหาประชาโคตมี พระนานางจะถวาย คู่ผ้าเนื้อดี ที่สำเร็จด้วยฝีมือพระหัตถ์ของพระนางแก่พระองค์เอง แต่พระนางไม่ทรงรับแต่พระองค์ไม่ทรงรับ และตรัสแนะนำให้ถวายแก่สงฆ์พร้อมทั้งทรงแสดงอานิสงส์ที่ผู้ถวายจะได้รับไว้อย่างถ้วนที ซึ่งเป็นแบบอย่างการถวายสังฆทานมาจนทุกวันนี้ ฉะนั้นการจะถวายวัตถุทานใดๆนั้นเบื้องต้นผู้จะถวายต้องปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นในใจก่อน โดยใน พระพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นหัวข้อเทศนาว่า สัทโธสิเลนะ สัมปันโนเป็นต้นแปลว่า ผู้มีศรัทธา ประกอบด้วยศีล เพียบพร้อมด้วยยศและโภคะ จะไปสู่ประเทศใดๆย่อมเป็นผู้ อันเขาบูชาในประเทศนั้นๆ ซึ่งจะได้อธิบายตาม ความหมายต่อไป ศรัทธา แปลเป็นภาษาไทยว่า ความเชื่อ แบ่งออกตามลักษณะของความเชื่อ นั้นมีสองคือ 1. เชื่อโดยตรึกตรองแล้วมีเหตุผลที่ควรเชื่อ 2. เชื่อโดยมิได้ตรึกตรอง ไม่มีเหตุผลพอจะเชื่อ ความเชื่อที่เป็นคุณประโยชน์หมายเอาศรัทธาประเภทแรกและศรัทธานี้มีคุณประโยชน์แก่บุคคลผู้เชื่อคือเป็นเพื่อนสองได้ในบาลีว่าศรัทธา ดุติยาปริสัสสะโหติศรัทธาเป็นเพื่อน สองของบุรุษบ้าง ศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาตั้งมั่นแล้ว ย่อมยังผลให้สำเร็จบ้าง ศรัทธาทุติตาปริสัสสะโหติศรัทธาเป็นเพื่อนสองของบุรุษ ศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาตั้งมั่นแล้วย่อมยังผลได้สำเร็จ คำว่าเป็นเพื่อน หมายความว่าผู้มีศรัทธา เหมือนอยู่ใน ความ ห้อมล้อมของญาติมิตรบริวาร ไม่ว้าเหวใจมีใจอาถรรพ์มั่นคง ไม่เกรงกลัวต่อพยันตรายใดๆ คำว่ายังประโยชน์ให้สำเร็จหมายความว่าคนเราจะทำการงานใดๆต้องอาศัยศรัทธาเป็นหลัก ถ้าขาดหลักคือศรัทธา ความ ลังเลใจจะเกิดขึ้นทันที เมื่อเป็นอย่างนั้น การงานที่ทำนั้นอาจจะไม่สำเร็จแม้การปฏิบัติ กิจทางพุทธศาสนาหรือการปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐานก็เหมือนกันศรัทธานี้ เป็นคุณธรรมเบื้องต้นที่จะ ให้บุคคลรักษาศีลได้ ต้องมีศรัทธามีสันทะความพอใจ สันทะวิริยะความภาคเพียรไม่ถอยหลังความก้าวไป ศรัทธาวิริยะกิตตะมีใจจดจ่อสอดส่องอยู่ตลอดเวลาและก็ประการสุดท้ายคือวิมังสา วิมังสาใคร่ครวญเหตุผลที่กระทำแล้ว ได้ผลประโยชน์มากน้อยเพียงใดเท่าไหร่แล้วก็ควรต่อเติมอย่างไรละกิเลสได้มากน้อยเพียงไหนละกิเลสได้หรือยัง ละกิเลสได้น้อยได้พอปานกลางหรือได้สิ้นเชิงแล้ว ฉะนั้นวิมังสาจึง เป็นสิ่งสำคัญอยู่อย่างหนึ่ง ฉะนั้นที่เรียกว่านี้ก็เรียกว่าอิทธิบาทสี่ผู้ใดมีอิทธิบาทสี่ตั้งมั่นแล้วจะปรารถนาให้อายุยืนเป็นกับกับก็ยังได้นี่พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างนั้น แม้กระทั่งการให้ทานรักษาศีลภาวนาก็ต้องมีอิทธิบาทสี่นี่แหละมีศรัทธา คนที่ไม่ทำนั้นหมายความว่าเขาไม่มีศรัทธาไม่มีทรัพย์ไม่มีอริยทรัพย์ภายในทรัพย์ภายในก็คือศรัทธานี่แหละตักเตือนสกิดใจให้เขาได้สร้าง ได้ให้ทานได้ให้รักษาศีลให้เจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น อันหนึ่งศีลก็ได้แก่การอบรมกายวาจาให้สงบเรียบร้อย ตามบัญญัติของศาสนาเช่นไม่พูดเท็จ หรือตามจรรยาของวงตระกูล มีการเคารพสิทธิในวัตถุสิ่งของของกันและกัน ศีลนี้ดีมีประโยชน์หลายอย่าง ดังพระดำรัสของพระ อนันตชิตะตรัสไว้ว่า สุขัง ยาวชราสีลัง ศีลนำสุขมาตราบเท่าชรา บ้าง สัญญาโม เวรังนจียติ ผู้คอยระวังอยู่ย่อมไม่ก่อเวร สุขังยาวชราสีลัง ศีลนำ สุขมา ให้ตราบเท่าชรา สัญญมะโต เวรังนจียติ ผู้คอยระวังอยู่ ย่อมไม่ก่อเวรดังนี้ คำว่าศีล ความสุขมาตราบเท่าชราหมายความว่าศีล แต่ละสิกขาบทในศีล5บ้างศีล8บ้างศีล10บ้างศีล221บ้าง21บ้าง เป็นเหตุให้ ได้ก่อการ เป็นเหตุไม่ให้ก่อการ เดือดร้อนซึ่งกันและกันมีความสงบเป็นสำคัญ และเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ เป็นอันมากเพราะผู้มีศีลเป็นคนไม่ประมาทดังบาลีว่าสีเลนะโภคสัมปดา บุคคลถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ เพราะศีล เมื่อบุคคล ถึงพร้อมด้วยสีเลนะโภคสัมปทาติงยันติ ผู้คนจะไปฝันสู่สุคติที่ดีได้ก็เพราะศีล แม้ จะดับขันธ์ปริก็จะเสด็จเข้าสู่นิพพานดับเย็นได้ก็เพราะศีลคือ สีเลนะนิพุติงยันติผลที่ตามมาคือความสุข ถ้าองค์ประกอบทั้ง ไม่เพียงพร้อมความสุขก็ต้อง มี ความสุขจะเกิดขึ้นก็ต้องอาศัยศีลนี่แหละ เป็นหลักประกันด้วยในชีวิตประจำวันและอนาคต คำว่าผู้คอยระมัดระวังอยู่ย่อมไม่ก่อเวร ก็หมายความว่าเวร ย่อมเกิดขึ้นเพราะ ไม่ระวังความประพฤติตนเอง ส่วนคนที่ระวัง ความประพฤติทางกาย ทางวาจา ทางใจ ไม่ทำไม่พูดไม่คิดในทางที่ทุจริตเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น รับรองได้ว่าเวรไม่เกิดขึ้นแน่ ทุกวันนี้คนที่ ทะเลาะวิวาท กัน ก็เพราะไม่ระวัง คนไม่ระวัง ความประพฤติมีมากเท่าใด เรื่องน่าสะดุ้งกลัวหวาดเสียวก็มีมากเท่านั้น ศรัทธาและศีลทั้งสองอย่างนี้เป็นเหตุให้ได้ อิสริยยศ คือความเป็นใหญ่ และบริวารยศคือมีพวกพ้องบริวารซึ่งเป็น คนดีมาก พร้อมทั้งให้ได้โภคทรัพย์ เครื่องปลื้มใจ และเครื่องยังชีพให้เป็นไปโดยสะดวกสบายไร้กังวล บุคคลผู้มีศรัทธาศีลยศ โภคทรัพย์สมบัติ เป็นคนดีทั้งนอก ดีทั้งใน ใครๆก็ต้องการต้อง รับ คบหาสมาคม เพราะไม่เป็นภัยแก่เขาและนำสิริสวัสดีมาให้เป็นผลแก่เขา คนการที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้จัดถวายสลากภัตวันนี้ ก็เพราะเป็นผู้มีศรัทธามีศีล เป็นใหญ่มีอำนาจเหนือความตระหนี่เหนียวแน่น ตระหนี่ถี่เหนียวและ มีโภคทรัพย์ สมบัติจึงจะสามารถจัดถวายได้การถวายสลากภัตมีผลอานิสงส์ในทางดี ดังบุคคลตัวอย่างต่อไปนี้ ครั้งศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าปทุมมุตตระ สองสามีภรรยาเป็นคนยากจน ประกอบอาชีพด้วยการหาฟืนมาขายวันหนึ่ง ปรึกษากันว่า เรา ต้องเป็นคนยากจนเค้นใจเช่นนี้ และต้องทำงานหนัก ลำบากทั้งกายและใจตลอดมา ชรอยเราในอดีตชาติ เราทั้งสอง คงไม่ได้บริจาคทานแน่ อันเป็นปัจจัยส่งเสริมให้มีทรัพย์สมบัติมาก ชาตินี้ถ้าเราไม่บำเพ็ญทานแล้ว ต่อไป ก็จะมีสภาพดังเป็นอยู่นี้ หรืออาจจะยิ่งกว่านี้ก็ได้ บัดนี้ชาวบ้านเขาพากันถวายสลากภัต แก่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเสมอ เราควรจะจัดถวาย บ้างตามกำลังฐานะของเรา เมื่อเป็นหลักค้ำประกันชีวิตในอนาคตของเราทั้งสองในการต่อไป ทั้งสองสามีภรรยาเห็นดีด้วยกัน จึงเอาเงินที่พอมีอยู่บ้างไปซื้อหม้อ ใหม่มา3 ใบ หม้อแกง1 ใบ อ้อย1 อ้อย4 ลำ กล้วย4 ลูก จัด ลงในภาชนะ พร้อม อาหารตามมีความได้ตามมีตามได้แล้วนำไปวัด จับฉลากถูกพระพุทธ พระรูปหนึ่ง ทั้งสามีภรรยามีความปีติยินดีมาก เพราะ ได้ถวายทานแก่ท่านผู้ทรงศีล ครั้นถวายแล้ว ได้ตั้งความปรารถนาต่อหน้าพระภิกษุรูปนั้นว่า ด้วย ผลทานนี้ ข้าพเจ้าจะเกิดในชาติใด ภพใดก็ตาม ชื่อว่า ความยากจนขัดสนเข็นใจไร้ทรัพย์ เหมือนชาตินี้ ขออย่า ได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย ท่านทั้งหลาย นี่แสดงว่าเราต้องทานแล้วฟังจำไว้นะ เวลาแต่คนรวยอย่าอธิษฐาน ให้จนเหมือนชาตินี้นะ ต้องอธิษฐานให้รวยกว่าชาตินี้ต่อไป นี่ก็จะเป็นผลสำเร็จ ขอให้เขา และ ขอท่านเขา อธิษฐานแล้วก็ขอให้ ข้าพเจ้าทั้งสองเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติทุกประการ และมีศักดานุภาพมากเถินนี่ เมื่อ ทานแล้วตั้งสัจจะอธิษฐานนะต่อหน้าพระรูปนั้น นี่แหละเราท่านทั้งหลายไม่ใช่ว่าให้ทานแล้วปัดก้นหนีเลยนะ ต้องให้ด้วยศรัทธาเลื่อมใสมีปีติจริงๆนะ เมื่อมีปีติปลื้มใจแล้วนั่นแหละ ถึงเขาจะยากจนเขาก็โอ้โหกว่าจะได้มาแต่ละ ข้าวแต่ละเม็ดน้ำแต่ละหยดนี่ยากแสนยากได้มาแล้วมา กำจัดความตระหนี่เหนียวแน่นถวายให้แก่พระสงฆ์ พระสงฆ์รับเกิดความปลื้มปีติยินดี เนี่ยแล้วก็อธิษฐาน ผลนั้นสำเร็จ สองสามีภรรยาตายแล้วอุบัติบังเกิดเป็นเทพ นู่นในสวรรค์ ชั้น ต่างๆชั้นดาวดึงส์ พร้อมเพียบพร้อมด้วยทิพยสมบัติเห็นไหมมีนามว่า สรกภัทเทพบุตรและสรกภัทเทพธิดานะ ยุติจากสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์อีกได้เป็นกษัตริย์ผู้เพียบพร้อมไปด้วยอำนาจและทรัพย์สมบัตินานานับประการ ต่อมาได้เกิดเป็น พระสิทธัตถกุมาร กษัตริย์แห่งสักยวงศ์ กรุงกบิลพัส เพียบพร้อมด้วยสมบัติ เมื่อ พระชนมายุ29 ปีเสด็จออกบวชทรงบำเพ็ญเพียร อยู่6 ปีพรรษาก็ได้ตรัสรู้ พระสัมมาสัมโพธิญาณที่ชาวไทยเราเรียกพระองค์ท่านว่าพระพุทธเจ้า มาจนทุกวันนี้แหละ เรื่องนี้ ที่พระพุทธเจ้าในอดีตชาติเคยกระทำมาแล้ว เป็นของพระพุทธเจ้าเรานี้เอง เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าของเรานี้เอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ถวายสลากภัต มาทุกๆปี จัดว่าได้ประกอบด้วยดีไว้ในตน คือสะสมบุญไว้ในใจ บุญที่สะสมไว้นี้จะเป็น พลวปัจจัยให้ได้โภคสมบัติเป็นเบื้องต้น และเป็นมูลฐาน ให้บำเพ็ญทานการกุศลยิ่งขึ้นไป จึงจะเป็นปัจจัย ให้บำเพ็ญคุณธรรม เครื่องทำลายกิเลส ให้สิ้นเชิงต่อไป ดังสองสามีเข็นใจได้ประสบผล เป็นตัวอย่างมาแล้ว ดังแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาอานิสงส์ การถวายสลากภัต มาก็พอสมควรแก่เวลา ท้ายนี้ขออำนวยอวยพร ให้ท่านทั้งหลาย อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ขอจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพสนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูล ให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพลานามัยทวีคูณ สมบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อแสดงพระสัทธรรมเทศนามา พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มี ด้วยประการฉะนี้ สิงหฤทธิ์ผู้บันทึก